สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆที่กำลังจะเข้ามารับชมช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาถึงสถานที่นะคะอ่าแลนด์มาร์คนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ในหมู่บ้านช้างนี่เองนะคะ เดี๋ยวเรานะพากันเข้าไปด้านในนะคะ เด็กๆอยากมามากเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ก็อ่ะมาค่ำเลย จะกล้าเข้าไปเที่ยวหรือเปล่า เดี๋ยวเรามัดหมาไว้ก่อน เราจะเราจะเอาหมาไป ไปไปอาบน้ำที่วังทะลุ เดี๋ยวเฝ้าน้องหมาอยู่นี่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่พาป๊าเข้าไปดูบรรยากาศก่อน อ่ามาหมาเยอะมากนะคะ ก็เจ้าของเจ้าของเขาก็สายมูเนาะควันจอยเนาะครั้งหนึ่งนะคะอ่าเคยไปทำพิธีไหว้องค์ปู่กับองค์ย่านะคะเราเคยเจอกับเจ้าของสถานที่เที่ยวครั้งหนึ่งแล้วนะคะไม่ไม่ซื้อห
มีมีมินิน้ำตกด้วยนะ
ู สวยงามมาก อันนี้เจ้าของหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เจ้าของไหมคะ
ฮะ
เจ้าของสถานที่ไหมคะ โอ้สัมภาษณ์หน่อยคนจอย
Oh, yeah, but uh, ไม่ไม่
It's okay ไม่เป็นไร
ไม่รู้โอ้ไม่รู้
ไม่เป็นไร
โอ้สวยมากทำได้สวยมาก
Good good idea. Yeah, good idea.
Yes, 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 yes.
Yes, very beautiful.
Okay.
Yeah.
But me, Mia, Mia, you know, me,
อ๋อเมียค่ะ
boss Mia.
อ่ะเชิญเชิญแม่แม่ เอฟ ซี มาเที่ยวได้
นะอ่า before ตรงนี้เอ่อ a lot for the water.
Yes, yes, yes.
But
Oh, no, no problem.
อ๋อ no problem.
Because we are high.
อ๋ อ
No problem.
ค่ะ
Flood, flood, yes, okay already, but no problem.
No no problem.
No problem, I know. Optimistic.
โอ้
โอเค
ขอบคุณค่ะ
Optimistic.
ค่ะ
Okay.
The เอ่อสามสาวดาวซิ่ง Channel the so video clip
Ah, okay, okay, okay.
อ่า look look from the view.
Yes, yes, okay.
Can can see? Can look.
Yeah, I can see, can see, no problem.
โอเค ขอบคุณค่ะ
And maybe you speak with my wife, you know?
โอเคขอบคุณ
โอ้
Parayati Noon. Ah, my dog, very crazy.
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ
Okay, Cap, please, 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 please.
โอ้โห
โอ้เจ้าของเจ้า รู้
พี่ไอซ์เพื่อนพี่ไอซ์เนี่ย
ใจดี โอ้เพื่อนพี่ไอ้มาเล่นอ่ะ
โอ้โห ดูนะคะมีหาด โอ้โห แบบสวยงามมากนะคะ ก็เป็นแลนด์มาร์คนะคะ เป็นสถานที่
แลนด์มาร์ค
อ่าท่องเที่ยวใหม่ในหมู่บ้านช้างนะคะ ก็ไม่ไม่ไกลจากหมู่บ้านช้างก็ตรงทางโค้งเลยไปตรงนี้ก็เป็นวังทะลุนะคะแม่แม่ซีถ้าแม่แม่ติดตาม รับชมช่องสามสาวนะคะ ก็จะจำบรรยากาศอ่าบริเวณนี้ได้นะคะโหสร้างเสร็จแล้วสวยงามมากๆเลย
เอาน้ำเพชรมาอาบน้ำฝักบัวได้ไหม
อ่า
เอาน้ำเพชรมาอาบน้ำฝักบัวได้ไหมโอ้โหนี่ไงเอาน้ำเพชรเอาน้ำเพชรไปยืนตรงนั้นแล้วก็เปิด
มีแบบ พังของเขา
โอ้ยเดี๋ยวรอให้น้ำเพชรเช็คเดียว
แล้วก็ดูนะคะ มีมีมีสระว่ายน้ำนะคะ เป็นคาเฟ่ โอ้โห เอาใจเด็กๆเลยนะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปแล้วก็ในอนาคตนะคะ ก็น่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ ไปเรียกพี่ไอมาเล่นด้วย
มาด้วยเหรอ
มาสวัสดีค่ะ โอ้โห ดูนะแม่แม่สีบรรยากาศนะคะ อ่า บรรยากาศรอบๆนะคะ มองไปก็เห็นแบบท้องไร่ท้องนานะคะ เด็กๆบอกว่ามีตังค์คุณพ่อสมบูรณ์อยู่สองร้อยคะแนนจะมาเที่ยวได้ไหมอ่ะ
ก็น่าจะได้นะเฉพาะเฉพาะเช่าห่วงยาง
เอ่
<laughs> เฉพาะเช่าห่วงยาง
อ ก็ตอนนี้นะคะ ยังไม่เปิดเป็นทางการนะคะแม่แม่ซีเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถามนะว่า
มีเสื้อชูชีพสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ด้วยนะเออ
อ๋อ ก็ยังไม่ได้ถามนะว่าเด็กลงสระราคาเท่าไหร่เนาะเสื้อชูชีพเท่าไหร่นะคะ เด็กๆคงอยากเล่นน้ำแล้ว แต่ว่าเราเปลี่ยนจากน้ำตรงนี้ไปเล่นน้ำวังทะลุกันดีกว่า เดี๋ยววันหลังนะคะ มีโอกาสเดี๋ยวเราค่อยพาพี่ไอ้น้องไนท์มามาเล่นเนาะนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์สอบถามว่าราคาค่าลงสระเท่าไหร่ดีกว่าเข้าใจปะ
ใช่ เออ
นี่ไงอ่า สอบถามหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ ถ้าเด็กจะลงสระนี่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
อ่ะเสื้อ
มีชุดบริการค่ะ บริการหมดเลยช่วงนี้โปรโมชั่นค่ะ
อ๋อ
Maybe I ask my wife. I ask my wife.
อ่ามีมีเครื่อง
เนี่ย
No, my friend, not my
ดื่ม
อ๋อ my friend
wife.
มีอาหารอ่ะตอนนี้เปิดเปิดเปิดกี่วันแล้วคะ นี่นะคะก็มีอาหารมีเครื่องดื่มนะคะแม่แม่ซีแล้วก็เด็กนะคะ ลงสระก็ห้าสิบห้าสิบคะแนนอ๋อโอเค
รับรับพนักงานเพิ่มไหม
รับพนักงานเพิ่มไหมคะ
<laughs>
ยังนะคะไป
เดี๋ยวนะ
ก็ยังยังยังไม่เปิดเป็นทางการเนาะ
ใช่ใช่ยังไม่เปิดเป็นทางการ
Yeah, no, no, thank you.
ขอบคุณค่ะเขาบอกว่าเปิดตอนเก้าโมงทุกวัน
ทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ ทุก
Yes.
อ๋อ
วันแล้วเสาร์อาทิตย์อะคนจะเยอะ
โอ
เขาว่าอย่างนั้น
้ เปิดทุกวันแล้วนะคะแม่แม่
อ่ะก็ไป speak English กับเขามา
ซี อ๋อ
But Saturday, Sunday, more people.
อ่า
So more people work and so on.
ค่ะ โอเค
Okay.
โอ
เปิดเปิดทุกวันเก้าโมง
ค่ะเก้าโมง
ถึง
ถึง
Yes, come on. Maybe people come more at ten o'clock.
เจ็ดโมง เก้าโมง สิบโมง
Yes, but I'm here. We are here all day.
อ๋อ โอเค and close
Oh, seven, eight o'clock.
seven eight o'clock
Yes, yes. We, we have light, a little bit light.
อ๋อ
So
seven eight o'clock ก็ประมาณสองทุ่ม
อืม
if people come, they want to stay, they stay.
อ๋อสองทุ่ม สองทุ่ม ห้าทุ่ม seven
Seven can, eight can.
อ๋อ
Easy,
<laughs> โอเค easy easy ตามสบาย
easy going, easy going.
โอเค
โอ
see you
้
สบายสบาย
tomorrow ขอบพระคุณค่ะ
สบายสบาย
thank you so much
ครับครับครับ Thank you, thank you.
ขอบคุณค่ะไป
ขอบคุณมากครับ
ไปค่ะแม่แม่ซีก็ฝากสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะตอนนี้ลูกๆแบบคือแบบเห็นแล้วก็อยากมาเที่ยว แล้วก็น้องหมานะเดี๋ยวเราพาน้องหมาไปอาบน้ำที่วังทะลุกันดีกว่านะคะ ไปดูน้ำระดับน้ำที่วังทะลุนะคะอ้าวน้ำขึ้นนี่ควานจอยตอนนี้นะน้ำก็เหมือนจะท่วมตลิ่งเลยโอ้น้ำขึ้นโอ้มีน้ำพุน้ำป่าไหลหลากอ่ะใครอยากให้ขายของหมดไวๆพรุ่งนี้ ไปขอเจ้าปู่เจ้าย่าเลย จะได้มาเล่นน้ำ
ขอเลยใช่ไหมป๊า
อืม ขอเลย ถอดรองเท้า
มามาเร็ว
ถอดรองเท้าขอเลย นะ
ไปขอค่ะพรุ่งนี้ขอให้มีแม่ๆเข้ามาเมตตาเยอะๆนะครับ ผมจะได้มาเล่นน้ำ
หนูขอแล้วค่ะ เล่นน้ำนี้ได้ไหมหนูอะ
เล่นน้ำได้อาบน้ำกับน้องนะตอนนี้เราก็อยู่กันที่วังทะลุนะคะแม่แม่ FC เดี๋ยวเราจะพาน้องหมาอาบน้ำนะคะก็ฝากแม่แม่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีครับ